ยินดีต้อนรับสู่ REALMO Studio Channel นะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ในที่ที่เดิมนะครับ อยู่กับรายการเดิมนะครับ ชวนไปเรื่อยนะ ก็จะเป็นตัวอะไรนั้นเราไปรอรับชมกันครับผม ไป ลุก เฮ้ แท็ก แท็กเฮ้กระโดด <laughs> วันนี้ผมก็เปลี่ยนค่ายมาก เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ก็มาค่าย tsume นะครับ ก็เป็นค่ายจากประเทศรัสเซมเบิร์กนั่นเองเนาะก็นี่ดูกล่องเขาใส่ใจรายละเอียดมากอะครับผมเนาะแบบทำแต่ละตัวออกมาคือไม่เหมือนกันเลย แต่ละตัวก็มีดีไซน์ของเขาเอง แล้วก็เอาจุดเด่น เอาสัญลักษณ์ เอา สีของตัวละครตัวนั้นมาทำเป็นกล่องนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวละครในเรื่อง One Piece นะครับผมมีชื่อว่า Trafalgar D. Law นะครับผมก็เป็นหมอนะ เป็นโจรสลัดเหมือนกัน แล้วก็เป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางนะครับ กลุ่มพระเอกของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวมารีวิวกล่องกันนะครับ คือกล่องออกมาคือดูเป็นงานลิขสิทธิ์มาก ดูแบบดูสมราคานะครับผมดูแพงเนาะนี่ครับผมก็มีตราวันพีซนะ อยู่ตรงนี้ด้านบนนะครับผมแล้วก็ธงโจรสลัดกลุ่ม Heart นะครับ กลุ่มหัวใจกลุ่มของ law นะครับผมแล้วก็มีชื่อนะครับ Trafalgar D. Law นะครับผมไม่มี D จริงๆต้องมี D ด้วยนะ แล้วก็ข้างๆนี้มีตรา tsume นะ แล้วก็เขียนว่า HQS นะครับ by tsume เนาะ HQS ก็ High Quality Statue นั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่ดูนี่ ไง ใบค่าหัวนะครับผมเนาะก็มีค่าหัวอยู่ที่ 500 ล้านเบลลี่นะครับผมค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลย ข้างๆนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวละครนะครับ law เนาะนี่มาดูด้านหลังกันครับผมโคตรจ้าบอะผมบอกเลยอันนี้ก็เป็นรูปของโมเดลตัวนี้นะครับผมนั่งถือหัวใจด้วย แล้วก็มีบาร์โค้ดมีตรา tsume นะครับ ตราวันพีซแล้วก็มันมีสเกลบอกตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็น้ำหนักของกล่องนี้นะครับ น้ำหนักของกล่องนี้ก็อยู่ที่ประมาณแค่ 13 กิโลนะครับผมค่อนข้างที่จะเบานะ ไม่หนักเท่าไหร่ แล้วก็วัสดุที่ใช้ในการปั้นโมเดลนี้ขึ้นมาก็มีทั้งโพลีเรซินนะครับ PU นะครับ PVC แล้วก็พวก magnet ด้วยนะครับ หรือพวกแม่เหล็กนั่นเองเนาะ อ๋ออันนี้ก็จะบอกแบบว่าประวัติคร่าวๆของตัว law นะครับผมเนาะว่า law เนี่ยมีชื่อว่าอะไรหรือมีฉายาว่าอะไรนะครับนี่อย่างฉายาที่มันบอกก็คือ Surgeon of Death นะครับผมก็คือ เขาเรียกอะไรศัลยกรรมของความตายนะครับผมโหฉายาเท่มากเนาะก็ลองไปอ่านแล้วก็แปลเอาเองเลยคือเขาทำสีดูหรูมากเลยอะสีทองนะสีทองแล้วก็ดูเงาเงาอะไรเงี้ยจริงๆตรงเนี้ยมี detail นะเนี่ยมันคือผลไม้ที่ law กินนะครับผมเนี่ย เป็นลายของผลไม้อันนั้นนะครับผมอันนี้ผมอ่านไม่ออกหรอกแต่มันบอกด้วยก็คือมี 1,800 ชิ้นทั่วโลกนะครับผมแล้วก็มีตาโทเอะ animation แล้วก็ตาของ tsume นะครับสติกเกอร์ที่ผมบอกว่าเป็นงานลิขสิทธิ์นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไปเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลย ก็เปิดมาก็เป็นกล่องขาวนะครับเหมือนกล่องธรรมดาทั่วไปนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ดูอ่อนนะผมก็จะแกะเลยนะครับ ผมอยากโชว์ความแบบว่าที่เขาแพ็คมาดีมากเลยครับผมคือโห แพ็คแบบ 2-3 ชั้นอ่ะนี่โฟม1ชั้นใช่ไหม แล้วก็มีพลาสติกใสนะครับผมเสร็จแล้วด้านในก็มีเหมือนอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรกระดาษ ขุ่นอีกอันหนึ่งคุมนะครับผมโหหลายชั้นมากมันไม่ต้องกลัวเรื่องการแบบ หักเลยรู้สึกปลอดภัยมาก คืออันเนี้ยมันเป็นพลาสใสนะแล้วก็มันเอาทำเหมือนแบบเป็น วัสดุอะไรสักอย่างนะครับมารองด้านล่างเพื่อให้มันแบบว่าอยู่ตัวทำดีมากเลยไม่ผิดหวังว่ะโอเคครับเขาก็ทำ certificate ออกมาดูหรูมากเดี๋ยวแม่งทำแบบเป็นกรอบแบบกรอบทองอะไรเงี้ยครับตา tsume ตรงนี้นะแล้วก็ HQS เหมือนเดิมนะครับ by tsume นะแล้วก็มีเขียนว่า Certificate of Authenticity นะครับของตัวละคร Trafalgar Law นั่นเองเนาะตัวที่ 336 ทับ 1,800 ตัวทั่วโลกนะแล้วด้านล่างนี่เขียนอะไรเนี่ยเขาบอกว่า tsume เนี่ยรู้สึก proud ที่จะแนะนำตัวโมเดลที่มีคุณภาพตัวนี้ขึ้นมานะครับน่ารักดีนะแล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนี่สวยมาก โอเคครับอันนี้ก็เป็นส่วนด้านล่างของฐานเนาะก็เรียบง่ายนะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแล้วก็วางแม่งเลยตรงนี้ ปังนะครับสีสดมากโคตรชอบเลยนี่มีตะไคร่น้ำด้วยนะเก็บ detail ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยไป ชิ้นต่อไปเลยแล้วกันเนาะชิ้นที่2ก็เป็นตัวละครเลยนะครับผมเนาะก็เสียบไม่ค่อยยากเท่าไหร่จริงๆก็ไม่ต้องดูคู่มือก็ได้นะง่ายมากอะเห็นปุ๊บรู้เลยว่าตรงไหนเป็นอันไหนนะครับผมชิ้นต่อไปก็นี่เห็นไหมผมก็แค่เสียบลงไป ง่ายมาก นะ โอเคชิ้นต่อไปนะครับผมก็อยากจะ ใส่เห็ดจิ๋วก็ใส่ตรงนี้นะครับผม ปุ๊บนะครับง่ายๆเป็นแม่เหล็กดูดนะครับผม เนาะเสียบเข้ารูไปปั๊บ เสียงดูดแรงมากแล้วก็อันนี้นะครับก็ <laughs> หน้าตาเหมือนองุ่นนะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่องุ่นนะแล้วก็สีนี่สดมากใสมากนะครับเมื่อกี้หมาผมไข่ตุนนะก็นึกว่าเป็นของกินจริงๆนะก็เลียใหญ่เลยครับไม่หยุดเลยครับ <laughs> ปุ๊บนี่ตรงนี้นะ ไปก็ชิ้นนี้นะครับคิดว่าน่าจะตรงนี้นะนี่ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดนะ ไปก็ใส่มือนะมือซ้ายมือขวา มือนี้คว่ำ มือนี้หงายก็เป็นแม่เหล็กดูดนะชิ้นต่อไปนะครับผมก็ขอใส่ฐานอันนี้ก่อนมันก็เป็นเอฟเฟกต์รอบๆของตัวฐานนะครับ นี่ หนึ่งนะก็อันนี้สอง โอเคแล้วก็อันนี้ ก็เป็นวัสดุเรซินนะครับผมไม่รู้ว่าย้อมสีหรือผสมสีนะน่าจะผสมสีด้านในนะ โอเค นี่ทั้งหมด4ด้านนะชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นวัสดุเล็กๆน้อยๆเนาะตรงนี้ครับผมวัชพืชอะไรสักอย่างนี่ก็เสียบฝั่งนี้นะครับข้างๆเท้าเนาะโอเคก็เดี๋ยวนี้นะครับ แรมแรมแรมโอ้โหดู ขอใบไม้ไหมผมกี่อันวะเนี่ย เยอะเหลือเกิน แล้วจะรู้ไหมเนี่ยอันไหนคืออันไหน ใบไม้เยอะมากเลยดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนะครับผม
1 hour later.
โอเคครับก็อันนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยนะว่ากว่าจะหาจุดประกอบได้นะครับค่อนข้างที่จะนานเพราะว่าเขาไม่มีบอกมาให้นะว่าจุดไหนจุดไหนเราก็ต้องมาเดาแล้วก็หารูกันเองนะคำๆกันไปก็เมื่อกี้โมโหอยู่ <laughs> ใช้เวลาอยู่สักพักเลยนะครับอ่ะต่อไปชิ้นต่อไปนะครับนี่เขาทำหัวใจนี่ หัวใจของใครนั้นอยากรู้ไหมเราต้องลองไปดูอนิเมะเขาดูนะครับผม <laughs> ก็อย่างที่บอกว่า law นะครับเป็นหมอเนาะแล้วก็มีผลไม้ที่สามารถผ่าตัดออกมาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคือผลไม้ปีศาจเนี่ยคือเป็นผลไม้ที่ทุกคนตามหานะเพราะว่ามันสามารถที่จะรักษาคนได้แล้วก็ทำให้คนเป็นอมตะได้ด้วยนะต่อไปผมขอใส่ดาบนะครับ เขาทำออกมาเจ๋งมากเลยนะก็คือแค่วางพาดเฉยๆนะแต่ว่ามันลงล็อกแบบลงล็อกดีเลยแล้วก็นะเท่มากเลยเหมือนเกี่ยวอะไม่ใช่แบบจับนะก็คือเกี่ยวอะไรเงี้ยดูแบบว่าเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับผมท่าโพสต่อไปนะครับก็เป็นอันนี้นะตาของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับผมโจรสลัดกลุ่มโจรสลัดของ law นั่นเองนะครับผมก็อยู่ตรงนี้ นี่ เนาะเล็กๆโอเคต่อไปก็ชิ้นสุดท้ายแล้วเนาะก็เหมือนเคยนะครับผมก็เป็นหน้าของตัว law นั่นเองนะครับผมเนาะหัว นี่มีเจาะหูด้วยนะหมวกก็เหมือนของผมเป็นไงแต่ของเขาเหมือนมีปีกออกมาด้านหน้าแต่ของผมไม่มีโอเคใส่ก่อน โอเค เขาล็อกพอดีเลยนะแล้วเป็นแม่เหล็กดูดค่อนข้างดูดแรงมากเลยนะไม่ต้องห่วงแบบว่ามันจะหลุดเลยนะครับผมเนาะสวยมากโอเคต่อไปนะครับก็เป็นป้าย run number นั่นเองป้ายของเขานี่หนักมาก โคตรหนักเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นแต่เสียงมันเหมือนเหล็กเลยว่ะแล้วหนักด้วยมีน้ำหนักนะครับผมก็เป็นโลหะแล้วกันผมพูดอย่างนี้เนาะโอเคแล้วก็อันนี้ก็เป็นฐานวางนะครับผม ปั๊บนี่ไง อ๋ออย่างงี้ ปั๊บนี่เรียบร้อยก็เป็นฐานวางแบบว่าอะคริลิกใสนะครับผมแล้วก็มีสลักคำว่า tsume ด้วยนะ จันจันจัน สวยมาก โอเค ครับผมแฟม <laughs> โอเคครับผม ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครอยู่ในเรื่อง One Piece นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเด่นมากแล้วก็คอยช่วยกลุ่มหมวกฟางตลอดเวลาเลยนะก็มีชื่อว่า Trafalgar D. Water Law นะครับผม law เนี่ยเขาก็เป็นหมอนะครับในเรื่องเนาะ law เนี่ยเขาก็มีกลุ่มโจรสลัดของตัวเองนะครับที่มีชื่อว่า ฮาร์สนะครับผมเนาะเป็นหมอประจำเรือด้วยนะครับผมแล้วก็law เนี่ยก็กินผลไม้ที่ชื่อว่าโอเปะโอเปะนะครับ law เนี่ยก็สามารถที่จะผ่าตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในโลกใบนี้นะครับผมแต่ก่อนที่จะตัดได้เนี่ยเขาก็จะต้องแบบว่าเปิดพลังก่อนเขาก็จะพูดว่า room นะมันก็จะเป็นแบบว่า บาเรียใหญ่ๆอะไรเงี้ยใครที่อยู่ในรัศมีนั้นน่ะก็จะสามารถโดนตัดได้หมดเลยนะโดนตัดคอแต่ว่าไม่ตายนะเว้ยก็ยังมีชีวิตอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับผมความสูงของตัวละครตัวนี้นะครับในเรื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่191เซนติเมตรนะครับผมซึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ40เซนนะครับผมเราก็ลองมาหารกันครับผม191นะครับหาร4ก็จะอยู่ที่ประมาณ 47.75 เซนนะครับผมเพราะงั้นถ้า law ยืนเนี่ยมันก็จะอยู่ในสเกลพอดีเลยนะ1:4นะครับเพราะงั้นสเกลของเขานี่ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาเนาะความสูงของโมเดลตัวนี้ก็อยู่ที่ 47 เซนติเมตรนะครับผมส่วนความกว้างนั้น 43 เซนติเมตรนะครับความลึกเนี่ยก็จะอยู่ที่ 48 เซนติเมตรนะครับผมโอเคครับก็มาพูดถึงจุดประกอบนะครับการประกอบแต่ละจุดประกอบค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับผมเป็นแบบว่าเป็นรูเสียบเข้าไปมีตรงนึงที่ยากนะครับผมก็คือจุดนี้นะใบไม้เนี่ยซึ่งเขาไม่ได้บอกตำแหน่งมาว่าใบไหนอยู่ตรงไหนนะครับผมเราก็ต้องมาเดากันเองฐานเอฟเฟกต์ข้างๆนะครับก็เป็นแม่เหล็กดูดง่ายมากเนาะแล้วก็ตรงหัว ตรงนี้เกือบทุกจุดเลยเป็นแม่เหล็กเกือบหมดเลยนะครับผมดูดแรงด้วยไม่ค่อยมีปัญหาเลยมีแค่จุดนี้จุดหนึ่งนะครับผมที่จะเป็นแค่วางค้ำไว้เฉยๆนะโอเคต่อไปก็รายละเอียดงานนะครับโหเขาทำออกมาได้แบบว่าไม่มีที่ติเลยเรื่อง detail นะนี่มาดูตั้งแต่ฐานด้านล่างเลยนะนี่น่าจะอยู่ในสถานที่ที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์หน่อยเงี้ยเนาะมีความชื้นมีอะไรเงี้ยก็จะมีตะไคร่พวกเห็ดก็จะขึ้นมาเต็มเลยอะไรเงี้ยก็มีผลไม้มีอะไรเงี้ยครับผมเนาะแล้วก็นี่ต้นไม้นี่นะครับผมก็เป็นต้นไม้ที่ law นั่นแหละตัดเนาะผมดูก็รู้เนาะ <laughs> น่าจะใช้พลังแล้วก็ตัดแล้วก็นั่งซะเลยไงแล้วก็รอยสักนะก็ทำออกมาผมว่ามันดู ผมว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึงนะครับผมรองเท้านะครับผมก็เป็นรองเท้าบูทหนังที่แบบว่า ทำออกมาดีมากใช้ได้ใช้ได้แล้วก็กางเกงนะครับก็เป็นแบบว่ากึ่งยีนนะถ้าแบบว่าดูใกล้ๆนะมันจะเป็นแบบว่าลายผ้าของยีนนะครับผมรอยเย็บรอยอะไรเงี้ยมันทำออกมาเนียนเกินเหมือนกันนะครับที่ตรงเสื้อนะครับผมเสื้อแจ็คเก็ต เนาะก็ทำออกมาดีมากแล้วก็ไม่มีติเลย ลงทรงลงสีคือแบบเจ๋งเลยทำดีมากเลยนะครับผมโอ้โหมีลายผ้าของหมวกด้วยนะแบบคุยคุยคุยนะครับผมเก็บ detail ได้เนียนมากๆท่า pose ของโมเดลตัวนี้นะผมว่าโคตรจ้าบผมบอกเลยด้านหลังนะครับโคราซอนนะครับจริงๆก็เป็นชื่อของไอดอลของ law นะครับก็เป็นแบบว่าผู้มีพระคุณที่ law แบบว่าติดหนี้อยู่นะ ดาบนี่เขาน่าจะใช้พลาสติกนะครับ ABS นะครับผมเนาะตรงนี้ก็เป็นเรซินแล้วก็ไอใบไม้เนี่ยก็จะเป็น PU นะครับหรือพลาสติกเทียมนั่นเองเนาะราคาตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมาก็ผมซื้อต่อจากคนอื่นนะแต่ว่ามือหนึ่งผมซื้อมาอยู่ที่ 41,000 บาทนะครับผมก็ราคา P น่าจะ 40,500 บาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่อยู่ที่เนี่ย 40,000 บาทเนี่ยแหละเนาะถามว่าคุ้มค่าไหมตัวนี้ ก็แพงไปนิดนึงนะถ้าเทียบราคาว่า 40,000 เนาะมันน่าจะได้อะไรที่มัน อลังกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าผมว่าก็อยู่ที่กลางๆนะไม่เสียดายที่ซื้อมาแล้วก็ไม่รู้สึกว่าคุ้มค่าอะไรขนาดนั้นนะครับผมโอเคครับผมก็มีเพียงเท่านี้อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับก็ใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับผมใครที่อยากจะเห็นผมเอาโมเดลตัวอื่นมาประกอบอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้านล่างให้ผมด้วยนะครับผมหรือใครอยากให้ผมเอาโมเดลตัวไหนนะครับมาประกอบก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมถ้าผมชอบแล้วก็สนใจในงานนั้นๆก็จะเอามาประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ว่าก็เป็นงานลิขสิทธิ์เท่านั้นนะครับผมมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย